รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่บ้านเขาตะแบกตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ป่าชุมชนบ้านเขาตะแบกเกิดจากการรวมกลุ่มค่ะของคนในชุมชน ที่อยากจะพัฒนาที่รกร้างให้เกิดประโยชน์ในเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนแล้วในปัจจุบันค่ะ
คือเดิมทีพื้นที่บริเวณเนี่ยมันเป็นป่ารกร้างอยู่ใจกลางหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ผู้คนก็ไม่ค่อยขึ้นมาหรอกเพราะว่ามันมันรกบางคนก็กลัวในสิ่งลี้ลับบ้างอะไรประมาณนี้นะทีนี้ทางกลุ่มเราก็เห็นว่าเอ๊ะทุกปีเราก็นั่งมองกันว่าไฟมันก็ไหม้ขึ้นมาเรื่อยทุกปี ปีแล้วปีเล่าก็ไหม้อยู่นะก็คิดกันว่า เอ๊ะเราจะทำไงก็เลยรวมกลุ่มกันได้สิบกว่าคนนะครับก็ ทำถางกันขึ้นมา พอขึ้นมาเสร็จก็มาเจอจุดพื้นที่เนี้ยซึ่ง มันวิวบรรยากาศมันสามารถมองเห็นไปได้ไกลเพราะมันสูงใช่ไหมเราก็เลยเริ่มปักหลักนะครับทำ พัฒนาตรงนี้ให้ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของลูกบ้าน ในหมู่บ้านพอหลังจากทำงานเลิกงานแล้วก็มาแวะนั่งเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำงานก็มานั่งสังสรรค์พักผ่อนพาลูกพาหลานมาเดินเที่ยวป่าเก็บผักหวานมั่งหน่อไม้มั่งอะไรประมาณนี้ครับก็ พอทำไปก็ มันตอนแรกทำแต่น้อยก่อนเออมันก็แลได้ประโยชน์ดีชุมชนก็เข้ามาเที่ยว เออก็เลยค่อยๆทำกันมาเรื่อยๆโดยใช้ งบประมาณของตัวเองนะคนนั้นมั่งคนนี้มั่งช่วยๆกัน จนจนสำเร็จมาจนถึงวันนี้ครับ
ในอนาคตพื้นที่แห่งนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สร้างออกซิเจน หรือเป็นพื้นที่มีคาร์บอนที่สร้างความมั่นคงทางด้านของสิ่งแวดล้อมให้กับคนในพื้นที่ และที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทั้งยังได้นำต้นพญาเสือโคร่งค่ะ และชมพูพันทิพย์มาปลูกในชุมชนบ้านหนองขามอีกด้วย เพื่อสร้างชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว ได้ถ่ายรูปสวยๆท่ามกลางธรรมชาติกันอีกด้วยค่ะ
คือหมู่บ้านเราเนี่ยขณะเนี้ย ได้ถูกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยล้อมไว้หมดแล้ว การพัฒนาหรือความเจริญมันเข้ามา มันทำให้พื้นที่สีเขียวของหมู่บ้านนะเริ่มน้อยลง พอเราทำตรงนี้ปุ๊บ เราก็ประสานที่กรมป่าไม้ กรมป่าไม้ก็ให้ความสำคัญ เข้ามาดูมาขึ้นทะเบียนให้เป็นป่าชุมชน แล้วก็ส่งเสริม ส่งเสริมให้เราปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนจุดเด่นของตรงนี้ก็คือ ล่าสุดเนี่ย เราคิดคำคิดคำพูดว่า ป่าแห่งนี้คือปอดใจกลางนิคมอุตสาหกรรม ของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่ง คำพูดนี้ก็ได้ถูกถ่ายทอดไปในหลายหลายๆกลุ่มคนก็ได้รับคำตอบรับว่า อืม ก็เป็นถือว่าเป็นสโลแกนที่ใช้ได้นะครับ ก็ ก็เลยเกิดป่าชุมชนแห่งนี้ขึ้นมาไว้สำหรับ คือเบื้องต้นเราอยากให้หมู่บ้านเราเท่านั้นแหละ แต่คนภายนอกเขาเข้ามาเที่ยวเราก็ยินดีต้อนรับ สองก็คือ ก่อเกิดรายได้นะครับ พอนักท่องเที่ยวเข้ามาร้านค้าที่อยู่ข้างทาง ก็เก็บ สินค้าในบ้านตัวเองมะม่วงมะละกออะไรพวกนี้ก็สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนนะครับ ร้านค้าชุมชนก็มีอยู่ตามริมทาง ตรงนี้ก็ ผลผลที่เราทำป่าชุมชนตรงนี้สำเร็จเนี่ย ชาวบ้านก็พอใจเพราะว่าหนึ่งการค้าการขายก็เริ่มเริ่มคล่องตัวขึ้น แล้วก็ชาวบ้านก็มีรายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น จากที่เคย สินค้าหรือของที่ปลูกในบ้านเนี่ยเคยแต่กินนะเดี๋ยวนี้ก็ยังพอเหลือกินแล้วก็เอามาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็คือสร้างรายได้ให้กับ ครัวเรือนตัวเองก็ก็รู้สึกว่าจะมีความสุขมากขึ้นนะแล้วสังเกตดูเวลาผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย <laughs> ทุกคนก็ happy นะ happy อนาคตต่อไปอ่ะที่เนี่ย มันก็ต้องจะต้องเป็นป่าที่สร้างคาร์บอนให้กับ พื้นที่รอบในนิคมอุตสาหกรรมอย่างมาก เพราะว่าสังเกตหลังจากที่เราทำป่ามาเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย กิจกรรมของพวกบริษัทเนี่ยเขาเข้ามาทำ ซี เอส อาร์ นะเขาเอาต้นไม้เข้ามามาก ติดต่อมาทุกวัน ซึ่ง เราก็มองว่าปลูกก็มันง่าย แต่การรักษามันยากใช่ไหมเราก็เลือกนิดนึงว่าเอ้ยเอาต้นอะไรมา เราก็ต้องดูต้นไม้ด้วยว่า ต้นไม้ที่เนี่ยทนแล้งไหมเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้ไหมไม่ใช่ว่า คุณคิดจะเอาอะไรมาปลูกก็มาปลูกเราก็เราก็เราก็ไม่รับเหมือนกัน เราก็ต้องเลือกต้นไม้นิดนึง ซึ่ง ปีที่ผ่านมาก็ลงไปประมาณร้อยต้นที่นี่ โดยเฉพาะบริเวณเนี้ยเราจะลงเขาเรียกชมพูบันทิพย์ แล้วก็พญาเสือโคร่งเพื่อ เราจะให้ตรงเนี้ย เหมือนเป็นทุ่งซากุระ คือมองขึ้นมาเนี่ยแบบ ทุ่งซากุระคือความหวังของเรานะในฤดูหนาวนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้บรรยากาศ อ่าเขาค้อหรืออะไรพวกเนี้ยของเรานี่มีความสวยงามไม่แพ้อากาศก็เย็น พอเทียบเท่าได้นะครับ เพราะนั้นใกล้ด้วยมาที่นี่นะครับยังขึ้นสะพานกระจกวัดเขาตะแบกได้ด้วยนะครับ เพราะงั้น อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดมาศรีราชาชลบุรีเนี่ยให้แวะ มาเที่ยวสะพานกระจกวัดเขาตะแบกแล้วเนี่ยให้แวะมากางเต็นท์นอนที่ป่าชุมชนของเราเนี่ยซึ่งทางกรรมการป่าของเราจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็เราก็มีอยู่เป็นสินค้าชุมชนของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปไหนรถติดอะไรเงี้ยครับ มาที่นี่เลย เป็นตอบโจทย์ของนักท่องเที่ยวสายป่าเลยครับที่นี่ครับ
สกายวอล์กวัดเขาตะแบก แลนด์มาร์คยอดฮิตในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี จะเห็นได้ว่าด้วยบรรยากาศอันแสนร่มรื่นของป่าเขา ความเงียบสงบของวิหารบนยอดเขา และทิวทัศน์อันงดงาม บนสะพานกระจกแห่งนี้ทำให้เห็นวิวของจังหวัดชลบุรี ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ได้ขึ้นเขามาไหว้พระ ได้ถ่ายรูปสวยๆ ได้มาเช็คอินกับแหล่งท่องเที่ยวบนสะพานกระจกนี้ เห็นวิวอลังการมากเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับผมนายพจนาพัฒจีบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ไวยาวัจกรวัดเขาตะแบก ครับวันนี้จะได้พาทุกท่านนะครับมากราบพระ นมัสการองค์หลวงพ่อโสธร แล้วก็จะพาเที่ยวนะครับ แต่ละจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะพาขึ้นไปกราบหลวงพ่อโสธรในวิหารบนเขาก็ดีนะครับแล้วก็พาทุกท่านไปเที่ยวชมสะพานกระจกนะครับเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับนะตอนนี้ ถ้ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับก็ อยากให้ทุกท่านไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนด้านนู้นที่ร้านค้าสวัสดิการนะครับในชุดก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับและทุกท่านก็จะได้นำมาจุดธูป จุดที่เราไหว้พระตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระพักตร์หลวงพ่อโสธรองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มีพระเกศ หัวใจนะครับ แต่ที่ที่เรามาตั้งตรงนี้คือหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับนะระหว่างที่รอการประกอบ เป็นรูปองค์เนี่ยครับก็เปิดโอกาสให้สาธุชนได้เข้ามาปิดทองนะครับเดี๋ยวถ้าเราขึ้น ประกอบเป็นองค์แล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยทุกท่านจะไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปแน่นอนนะครับนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีพระพักตร์มีพระเกศมีหัวใจนะครับท่านมาจุดธูปกราบสักการะปิดทองตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะพาทุกท่าน ขึ้นมากราบสักการะหลวงพ่อโสธร เป็นองค์จำลองและก็เป็นองค์แรกของวัดเขาตะแบกนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางมานี้นะฮะก็ท่านก็จะได้นำดอกไม้ธูปเทียนที่อยู่ ร้านค้าสวัสดิการด้านล่าง ซึ่งจะมีดอกไม้หนึ่งกำ แล้วก็มีชุดธูปเทียนทอง มาให้ท่าน นะครับ แล้วก็ ท่านใดที่อยากจะผูกบัวอธิษฐานเนี่ยก็มี หลายสีด้วยกันนะครับคำอธิษฐานก็ จะ บันทึกอยู่ที่บัวอธิษฐานนี้ครับแต่ละสีแต่ละความหมาย มันก็แตกต่างกันครับก็ให้ท่านดูเอานะครับว่าความหมายต่างๆนะครับแล้วก็นำทุกอย่างขึ้นมานะครับเพื่อมากราบสักการะองค์หลวงพ่อโสธร ในวิหารหลังนี้นะครับก่อนที่ท่านจะมาถึงนะครับต้องเดินผ่านสะพานคอนกรีตมานะครับแล้วก็เป็นทาง คอนกรีตนะครับลาด ลาดมาตาม ภูเขานะครับซึ่งระยะทางเนี่ยก่อนจะมาถึงวิหารเนี่ยนะเกือบกิโลนะครับแล้วก็ท่านต้องขึ้นบันไดอีกที่เราผ่านมาเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองขั้นนะครับก็ถือว่าได้เหงื่อนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วปั๊บก็มาจุดธูปเทียนที่ หน้าวิหารหลังนี้นะครับแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียน เข้าไป ปิดทององค์หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะฮะเป็นองค์จำลองเอามาจากที่แปดริ้วเลยนะครับ ก่อนที่เป็นวัดเขาตะแบกได้เนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่คนที่เขาบริจาคพื้นที่ให้สร้างวัดเนี่ยเขาก็พาลูกหลานขึ้นมาทำวิหารนี้ก่อน นะครับหลังจากที่ นมัสการหลวงพ่อโสธรองค์เนี้ยมาประดิษฐานในวิหารเนี่ย หลังจากนั้นวัดเขาตะแบกก็เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็เนื่องจากเกิดความศรัทธาของญาติโยมแต่ก่อนนี้ไม่มีใครรู้จักนะวัดเขาตะแบกเลยนะครับเนื่องเนื่องจากว่าขึ้นมายากมันอยู่บนเขานะครับนะครับพอหลวงพ่อโสธรองค์นี้มาประดิษฐานที่นี่ก็เจริญรุดหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตราบจนเท่าทุกวันนี้นะครับ วิหารหลังนี้แต่ก่อนมันทรุดโทรมนะไม่มีระเบียงรอบข้างนี่เลยเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับ ท่านพระครูก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์แต่ก่อนช่อฟ้าบริกาหางหงใบใบละกาหางหงเนี่ยมันจะร่วงลงมาอยู่แล้วครับเนื่องจากว่าวิหารหลังเนี้ยสร้างอยู่บนก้อนหินนะครับที่เป็นลาดลงไปเนี่ย ระเบียงไม่มีเลยนะท่านพระครูก็ได้มีความคิดว่าอยากจะให้ญาติโยมได้มีพื้นที่พักผ่อนนะครับชมวิวทิวทัศน์รอบๆเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาขึ้นมาบนนี้จะมองเห็นหมดเลยเมืองพัทยาเมืองศรีราชาแหลมฉบังเห็นนะครับในอากาศที่เปิด เนี่ยครับหลังหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วปุ๊บ จะพาทุกท่านลงไปเที่ยวสะพานกระจก ด้านล่างก็เป็นอีก แหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ
และที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมน่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือการผูกริบบิ้นเสริมสิริมงคลตามสะพานและจุดต่างๆภายในบริเวณวัดเขาตะแบกได้อีกด้วยค่ะ
พาท่านมาเที่ยวชมสะพานกระจก ทุกท่านก็ต้องซื้อบัตรนะครับก่อนจะเข้าชมสะพานกระจกท่านละสี่สิบบาท นะครับภิกษุสามเณรแม่ชี นักเรียนอยู่ในเครื่องแบบ เด็กความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเข้าฟรีครับส่วน ทางโรงเรียน อยากจะพาคณะ นักเรียนเข้ามาเที่ยวชมสะพานกระจกนี้ให้ท่าน ทำจดหมายทำหนังสือ มาขอกับท่านพระครูยานประยุทธ์ขอความอนุเคราะห์นะครับหลังจากนั้นก็ จะเข้ามาเที่ยวชมได้ฟรีเลยนะครับแต่พวกคุณครูอะไรพวกนี้ต้องขอ สี่สิบบาทแล้วกันสี่สิบบาทเนี่ยเราเอามาทำอะไรหนึ่งก็เป็นค่า ซักถุงเท้า สองก็ค่าใช้จ่ายค่าจ้างคนนี่ครับสามก็ค่าใช้จ่ายในวัดนะครับแล้วก็สี่ก็สร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่กำลังจัดทำอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนสะพานกระจกเนี่ยนะฮะเชื่อมจากเขาวิหารหลวงพ่อโสธรด้านด้านนู้นแล้วก็ไปที่ฐานพระ นะครับความยาวสองร้อยยี่สิบหกเมตรครับส่วนที่เป็นกระจกตรงนี้ฮะ อยู่ตรงกลางนะครับห้าสิบเมตรสะพานนี่กว้างสี่เมตรครับส่วนที่ลึกลงไปนะครับยี่สิบห้าเมตรนะตรงนี้มันมันเขาเรียกว่าลึกลงที่เราอยู่นี่เขาเรียกลงไปลึกแต่เราอยู่ข้างล่างเขาจะบอกว่าสูงครับห้าสิบเมตรช่วงนี้สะพานกระจกนะครับแล้วก็เดินทอดลงไปนู่นไปหาฐานพระ นะครับจากแต่ก่อนเลยนะครับที่ความคิดของท่านพระครูนะครับที่ที่จะสร้างฐานหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่เนี่ยครับก็จะเป็นสถานสะพานพื้นทึบๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็มีวิศวกรท่านหนึ่งเขาก็แนะนำบอกว่าหลวงพ่อไม่ลองวางกระจกดูเหรอมันจะได้เป็นอันซีนแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ หลวงพ่อก็ถามว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะไหมก็บอกว่าไม่มากเท่าไหร่นะก็เกิดไอเดียนี้ขึ้นมาก็เลยเอากระจกมาวางหลังจากที่คนได้รู้จัก กันเยอะๆๆมาเนี่ยนะฮะก็คนเข้ามาท่องเที่ยว ตัวนี้ทุกวันเลยครับทุกวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากมีคณะทัวร์เข้ามานะครับไม่หยุดไม่เว้นแต่ละวันจากแต่ก่อนที่เราเปิดมาเนี่ย ตอนนี้เราเปิดได้เกือบสองปีแล้ว จะพาไปชมที่ ฐานพระองค์ใหญ่แล้วกันนะครับหลวงพ่อโสธรองค์นี้องค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับหน้าตักกว้างสิบสี่เมตร สูงรวมฐานสามสิบสามเมตรฐานนี้สูงสิบเมตรครับใช้เป็นก่ออิฐถือปูนนะครับส่วนตัวองค์พระนั้นถ้าเป็นใช้เป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับนะ ส่วนรายละเอียด ลึกๆเนี่ยต้องต้องไปถามท่านพระครูนะครับท่านท่านจะรู้ได้ได้ได้มากกว่าผมนะครับจัดสร้างมา สองปีแล้วครับนะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะอีก สองปีนะหลังจากที่ประกอบตัวองค์พระหลวงพ่อโสธรเสร็จเนี่ย จะยกขึ้นไปประดิษฐาน ด้านหลังนี้นะครับนะหันพระพักตร์ไปทางปิ่นทองสาม นะครับนะท่านที่เคยเป็นเจ้าภาพเคยเท ทองหล่อมาแล้วเนี่ยนะท่านจะได้ได้มีความปลาบปลื้มในตัวเองนะเมื่อขับรถผ่านไปผ่านมานี่นะครับจะได้เกิดความภาคภูมิใจว่าส่วนหนึ่งครั้งหนึ่ง หลวงพ่อโสธรองค์เนี่ย ตัวเราได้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 เคยมาทำบุญมาเป็นเจ้าภาพเททองมาร่วมพิธีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะนะครับจะได้เกิดความภาคภูมิใจกันนะครับหลังจากนี้ก็จะจะพาทุกท่านนะครับ เก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับตามวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับนะครับ
มีกรอบเลิศรสสูตรโบราณของดีประจำหมู่บ้านเขาตะแบกนี้นะคะ เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ สูตรความอร่อยนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ฉันลังสิยาวงศ์วิเศษสรวุฒินะคะ เป็นประชากรพื้นที่หมู่สี่หนองขามนะคะ เอ่อวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำหมี่กรอบซึ่งเป็นของประจำหมู่บ้านของเรานะคะ เอาไว้ผัดต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาเยี่ยมเยียนหมู่สี่ของเรานะคะ หมี่กรอบของเราเป็นหมี่กรอบที่ผัดโดยไม่ต้องชิมนะคะ ของเราเป็นสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยคุณแม่สายบัวแดงพยัคฆ์ซึ่งเป็นแม่ของดิฉันเอง ปัจจุบันอายุ เก้าสิบสาม ปีแล้วนะคะหมี่กรอบของเราเราก็จะผัดโดยใช้หมี่ ใช้หมี่ อ่าสี่ห่อนะคะ เพราะว่าเราจะผัดเป็นหนึ่งแต่หนึ่งกระทะเราจะใช้หมี่สี่ห่อนะคะเนี่ยมีหมี่สี่ห่อนะคะ แล้วก็จะมีซอส ซอสซึ่งเราก็จะใช้ซอสแบบนี้ รสชาติจะออกมาไม่เปลี่ยนนะคะ ซึ่งจะเป็นซอสแบบนี้นะคะหนึ่งขวดนะคะ ต่อมีสี่ห่อนะคะ ส่วน น้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็จะใช้น้ำน้ำตาลปี๊บที่เป็น ใหม่สดแบบนี้สีสันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้มะนาว ซี่ครึ่งในหมี่หนึ่งกระทะ จะใช้มะนาวแค่ซี่ครึ่งนะคะเราจะไม่ใส่ถึงสองลูกสองลูกถือว่าเปรี้ยวไปนะคะซึ่งเราลองมามาแล้วนะคะส่วน หอมกระเทียมเนี่ยใช้แค่หยิบมือเดียว ทำไมถึงใช้แค่หยิบมือเดียวใส่เยอะแล้วหมี่มันจะแฉะ ผัดออกมาหมี่จะแฉะมากนะคะอันนี้เป็นสูตรโดยโดยเฉพาะนะคะส่วนเกลือเนี่ยเราจะใช้แค่ปลายปลายเล็บเท่านั้น เล็บนิดเดียวเพื่อให้มีมีรสชาตินิดเดียวนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญคือ เต้าหู้ เต้าหู้เอาไปทอดเต้าหู้เราจะใช้ห้าแผ่นต่อหมี่ สี่ห่อนะคะเราถึงจะออกมาเป็นหมี่กรอบนะคะส่วนน้ำมันน้ำมันพืชเนี่ยน้ำมันพืชอะไรก็ได้เราจะใช้ต่อกระทะเนี่ยประมาณสองขวดเอาไว้สำหรับทอดหมี่นะคะก่อนที่จะมาเป็นหมี่กรอบอันนี้นะคะ หมี่กรอบอันนี้ผัดออกมาแล้ว คุณจะอร่อยนะคะแต่ถ้าคุณได้ซีลซีลกล่องรอบเลยไว้หลังตู้เย็นได้ถึงครึ่งเดือนโดยที่หมี่เราไม่เสียเราเราทดลองกินแล้วนะคะก่อนที่จะมาเป็นหมี่หน้าตาสวยงามเราลองผิดแล้วก็ลองถูก มีนะคะเวลาฉีกนะคะเราต้องฉีกเอาไปเป็นฝอยๆนะคะเพราะเวลาเราทอดลงน้ำมันหมี่มันจะฟูนะคะจ้ะเดี๋ยวคุณดูนะครับเราจะเราจะทยอยการทอดนะคะสี่ห่อนะคะหมี่สี่ห่อนะคะ เกินเกินไม่ได้นะคะเกินเกินเกินไม่ได้เลยจ้ะ น้ำมันพืชนะคะเราอ่าถ้าเราทอดหมี่สี่ห่อเราจะใช้น้ำมันพืชสองขวดขั้นตอนนะคะต้องให้น้ำมันเดือด เราจะใส่หมี่ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ฉีกออกมาเป็นฝอยนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ ต้องรีบขึ้นเลยค่ะพอฟูแล้วต้องยกขึ้นเลยค่ะไม่งั้นหมี่จะไหม้จ้ะเตรียมเครื่องอ่าเตรียมอ่าหอมกระเทียมนะคะแบบนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเจียวแบบนี้นะคะเราก็จะผัดจนหอมกระเทียมเนี่ยเราคิดว่าเหลืองแล้วนะคะเราคิดว่า เหลืองตามสายตาของคุณนะคะว่าใช้ได้แล้วเวลาใส่ซอสนะครับเราจะใช้แบบนี้นะคะ เราจะใช้รอบกระทะนะคะเราจะใช้รอบกระทะแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ซอสมาจับตัวเป็นก้อนนะคะ อ่าอันนี้ขั้นตอนนะคะอ่าน้ำตาลปี๊บนะคะอ่าเตรียมมะนาวมะนาวสามซีกนะคะอ่าดูขั้นตอนการทำนะคะ เราจะกวนน้ำตาลนะให้มันเข้ากันก่อนแล้วเราถึงจะใส่ เต้าหู้นะคะ ถ้าเราใส่เต้าหู้ลงไปตอนนี้มันจะไปจับกับน้ำตาลนะคะ อ่าหนูเร่งไฟเลยค่ะ อ่าพอเสร็จแล้วเราจะเร่งไฟก่อนนะคะ ดูการทำนะคะ มะนาวนะคะมะนาวสามซีกนะคะมะนาวสามซีก เอาเม็ดออกนะคะเอาเม็ดออก อ่าเดี๋ยวคุณดูนะคะเอาเกลือมาค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณดูการใส่เกลือนะคะเพราะเกลือเนี่ยสำคัญเลยนะคะเขาก็ใส่น้อยนิดเดียว ค่ะ ถ้าเราใส่เต้าหู้ลงไปพร้อมกับน้ำตาลมันจะไปรัดกับเต้าหู้ จะทำให้เต้าหู้จับตัวเป็นก้อนนะคะอ่านี่ใส่เต้าหู้ลงไปแล้วตอนนี้เรากวน กวนจนฝาน้ำตาลจะงวดที่เราสังเกตด้วยสายตาเราเองนะครับกวนไปจนฝาจะได้ที่นะคะเราถึงจะประคลุกกับหมี่นะคะ อ่าอ่าหลีได้แล้วจ้ะ ได้ได้หลีหลีลงไปหน่อยได้ เห็นไหมคะน้ำตาลจะเดือดมากเลยเพราะว่าน้ำตาลสีสวย อ่าได้กลิ่นหอมใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอาหารมังสวิรัตินะ แต่ไม่ใช่อาหารเจ เพราะว่ามีหอมกระเทียมนะคะ ทานเจไม่ได้นะคะอันนี้ทานได้แต่คนที่ทานมังสวิรัติ เก็บได้ครึ่งเดือนนะคะลองดูได้เลยนะครับ เอาไปวางหลังตู้เย็นแล้วก็ซีลให้รอบกล่องไม่ต้องเข้าตู้เย็นเลยอยู่ได้ครึ่งเดือนจ้ะเขาไม่อ่าหมี่เนี่ยเขาไม่ชอบอากาศชื้นอากาศแบบนี้ถ้าเกิดเราผัดขายยกตัวอย่างนะพรุ่งนี้หมี่คุณจะนิ่มมาเลย มันเป็นที่อากาศนะคะอากาศนะครับ อ่าอันนี้เป็นสีจากซอส ซอสที่คุณเห็นเมื่อกี้เนี่ย ซอสกับน้ำตาล อ่าอันนี้อ่าคุณดูนะคะอันนี้ใช้ได้แล้วนะคะอ่าอันนี้คือขั้นตอนผัดเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ พอเราผัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้องเตรียมบรรจุใส่กล่องนะครับต้องหยิบในขณะที่เขากำลังร้อนอยู่นะคะ
ทุกกระบวนการขั้นตอนการทำหมี่กรอบสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้เลยนะคะ
ถ้าเกิดใครจะไปทำขายเป็นอาชีพนะคะ ยกตัวอย่างเราทำออกมาได้สามสิบกล่องใช่ไหมครับถ้าคุณขายกล่องละสามสิบคุณได้เงินเก้าร้อยแต่ต้นทุนคุณอยู่ที่สี่ร้อยกรณีที่คุณใส่แบบนี้นะครับแต่บางคนอาจจะใส่กล่องเล็กกว่านี้ที่เขาขายสามกล่องร้อยเขาจะเล็กกว่านี้นะออกไหมคะคุณก็จะได้กำไรเยอะกว่านี้ มีกรอบบ้านเขาตะแบกหมู่สี่เยี่ยม
ของดีบ้านฉันวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปจะพาไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนนั้น ติดตามชมกันให้ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ